ไม่รู้ยากหญ้า
ซื้อยาไป
ว่ามันมีผลดียังไง
อ่า
เจ้ามาขายอะไรคะ
ขายหญ้า
อ้าวทำไมเจ้าขายหญ้าล่ะ
เขาก็ขาย
มันเป็นแม่ของพ่อนะหญ้า
เหรอเอ้า ก็มาขายให้คนซื้อเอาต้องเอาตังค์ไง
อ๋อหญ้าน่ะมันเป็นแม่ของพ่อแล้วจะทำผิดกฎหมายนะเนี่ย
อ่ะอย่างนี้หญ้า
หญ้ามันเป็นแม่พ่อนะหญ้า แล้วตำรวจนะแจ้ง
อันนี้คิดว่าเป็นหญ้ามาให้สัตว์กิน แล้วก็ให้ทำรังไข่ก็ได้
ทำผิดกฎหมาย เจ้ามาขายหญ้าหญ้ามันเป็นแม่พ่อ
โอ้โหถ้างั้นก็ไม่รู้ภาษาไทยเหรอคะ
ตำรวจตำรวจ
โอ้ยพากันเถียงกันอีหยังเนาะค่ะนี่เนาะ
เอานี่ฉันมาขายหญ้า
โอ้ย
มันจะผิดกฎหมายนะคะฉันมาขายหญ้า
ผิดกฎหมายนะ แล้วก็ยาฆ่าหญ้าผิดกฎหมายด้วย
ขายหญ้าต้องเขียนอย่างนี้ขายหญ้าต้องเขียนอย่างนี้
อันนี้เขียนไม่ถูกใช่ไหมคะ
ไม่ถูกค่ะ
มันต้องเป็นมีหอนำหน้า
ค่ะ
แล้วก็ยอผู้หญิงแล้วก็ไม้โทสระอา
ค่ะ ค่ะ
มัน
เขียนไม่ถูกเดี๋ยวเรียกตำรวจมาจับ
เป็น
แจ้งตำรวจมาจับ
จับก็โจรเลยค่ะ
ผิดกฎหมายนะ
อันนี้มันไม่รู้ภาษาไทยไงคะ เรียนไม่ถึงไงเรียนไม่เก่ง
ยังไม่เก่ง
เพราะว่าเก๋แล้วเรียนไม่เก่ง
ค่ะ ขอโทษหลายๆ
จบปไหนคะจบปไหนคะ
จบป.4
เออจบป.4
ต้องเรียนต่อนะ
เรียนต่อให้จบแล้วแต่ยังไม่ใบประกาศ
เออตบมือเออ อ่า อ่า อ่า
สั้นๆที่นี่ เฮาสิฮู้ภาษาไทยอยู่สองคำอันนี้เป็นภาษากลางนะคะคำว่ามื้อนี้แม่ค้าเพิ่นบ่ได้เรียนหนังสือเพิ่นว่าครูก็บ่สอนจักเทื่อคำนี้หอนำย่อบ่สอนจักเทื่อว่าซั่นสอนแต่ยอยักษ์สระอาไม้เอกกับย่าในคำเดียว คำว่าย่ายอยาไม้เอกย่ากับคำว่าหอนำยอเป็นยอยอยาไม้โทย่านี่นะคะ มันเป็นคำคล้องคล้องก็แปลว่าคือกัน คล้องเสียงเสียงคือกันออกเสียงคือกันเป๊ะย่ากับย่าแต่ว่าเขียนคนละแบบ เสียงเหมือนกัน เขียนต่างกันความหมายต่างกันหญ้าตัวนี้เป็นวัชพืชเป็นพืชที่ให้ประโยชน์ทางการเกษตรเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทางการเกษตรกรรมนะคะ มาเฮ็ดมุ่งบ้านมุ่งหยังก็ได้เพราะว่าหญ้าตัวนี้เป็นวัชพืชมันหกหลายกระท้อนทิมโยนไปเฮ็ดปุ๋ยหมักใส่เหงาไม้เหงาตอกแต่ว่าอย่าไปโยนใส่ทางเด้อผิดกฎหมายถ้าเฮาไปโยนใส่กองใส่ข้างทางไว้รถเรือเขาแล่นมาตำเฮาก็สิผิดกฎหมายไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นเวลาถอนหญ้าแล้วให้ใส่เหงาไม้อันนี้มีประโยชน์ค่ะอันนี้มีประโยชน์หอนำยออ่านให้แน่ค่ะหอยอ หอยออาหยาไม้โท
อา อ๋อย่า
ยา เพราะว่าตัวย่อผู้หญิงมันเป็นอักษรต่ำเพิ่นก็เลยเอาอักษรสูงหอนี่มานำหนาให้มันเสียงสูงขึ้นนะคะ อันนี้เป็นภาษาไทย ส่วนคำว่ายออายาไม่เอกยานี่เป็นบุคคล เป็นตำแหน่งเป็นชื่อที่เฮาต้องใส่เอิ้นบุพการีเฮาก็คือแม่ของพ่อเป็นยายออายาไม่เอกยาแต่ว่าเสียงอีสานเฮาสิต่ำลงว่าญา ถ้าย่าตัวนี้ญา ญา ญา ญา
ญา
ญา เขียนต่างกันเสียงภาษาอีสานต่างกันแต่ว่าเสียงภาษากลางนี่สิคือกันเป๊ะย่ากับย่าจังว่าเวลาไปสอนนักเรียนนี่หรือว่าเรียนเฮาเรียนหนังสือนี่เฮาต้องจำให้ได้ว่าคำสองคำนี่เป็นคำพ้องเสียงเสียงเหมือนกันเขียนต่างกันแต่ความหมายต่างกันด้วยย่ากับย่าฝากทุกคนนะคะ เวลาไปเส้นนั่นเส้นนี่เวลาไปซื้อ เวลาฝากเขาซื้อของ ไปเขียนคำว่าซื้อย่านี่บ่ได้ได้ต้องย่านี่ย่า ต้องเขียนว่า ย่า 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 อันนี้คือภาษาไทยนะคะ เป็นคำพ้องเสียงจบแล้วค่ะตบมือให้ละครสั้นแน่
อืม สวัสดีค่ะ
เธอหนามีอีกได้ค่ะมาชมและคิดไว้แล้วว่าสิละครอีหยังวันที่30มาอีกเด้อค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณ ครูสอบเพชรเนาะค่ะเพิ่นที่ผ้ามวนผ้าซืนผ้าเล่นเกมสนุกสนุก ต่อไปก็ขอเชิญพ่อใหญ่กือเพิ่นจะพาเล่นเกมธรรมะค่ะ ขอเชิญค่ะ
ครับผม เอา ผู้ใดอายุ70แล้วยกมือขึ้นครับ มาทีมหนึ่งมา70มาลุกมาเบิดทุกคนครับ70มาแม่โดมแม่เขียวมา
ครูซอยมันคือยกมือไว้
แม่ยายนางมาครับ ยืนเข้าแถวกันอยู่นี่ครับ นี่เข้าแถวนี่ครับ70ได้เบิดครับพี่น้องผู้ที่มาร่วมงานก็ได้ครับมาเลย70 70ขึ้นเอา60ขึ้นมาอยู่นี่ครับ60ขึ้นมาอยู่นี่ครับ เดี๋ยวสิเบิ่งว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงบ่เข้าแถวตรงกันสิครับ ตรงกันเลยตรงกันมา หันหน้ามาพี่หันหน้ามาทั้งคู่พี่จักคนเจ้าพนมมือขึ้นครับ ก่อนเฮาสิต่อสู้นี่ ต่อสู้หยังนี่เฮาเวลาพระเพิ่นไป เวลาพระเพิ่นไปธุดงค์ เวลาเพิ่นไปธุดงค์นี่เพิ่นสิต่อสู้กับหยังเพิ่นสิว่า พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ เขาว่าจังสิแล้วบัดนี้พอดีว่าแล้วว่าพร้อมกันแล้วปั๊บผู้หนึ่งมาเลยนี่ มาเทน้ำใส่แก้วใส่ขันไว้เทใส่ขันแล้วก็เทกลับ เทกลับแล้วผู้ที่สองมาก็มาเทลง แล้วก็เทกลับ เข้าใจอยู่บ่ครับ
มันจะบ่เปียกบ่พ่อครู
มานี่เทใส่นี่นี่ เทเบิดเลยเท
ลำผู้ต่อไปนี่ให้เทใส่ขวด
พอแล้ว ผู้ต่อไปก็ให้เทออกแล้วสิได้ เอาให้มือเลย เอา
สาธิตก็
บ่ เจ้าของนี่ล่ะ เจ้าของนี่ล่ะ เทแล้วก็เทใส่บาด
ผู้เทเอาออก เอาบ่เทใส่
เออ เท
โอ้ย น้ำสิท่วมมัน อันศาลาละบาด
เทใส่แล้วบ่ ตั้งไว้บาดนี่ ผู้ที่สองมาก็เทใส่นี้บาดนี่
เฮ้ย ผู้ที่สองมาก็เฮ็ดคือเก่า เพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นสมาธิได้นี่
เข้าใจบาด
โอ้ ว่าสิ
น้ำเหลือหลายกว่าหมู่นั่น ผู้นั้นชนะ คันแล้วพร้อมกัน
ไว้น้ำเหี่ยหลายนะ
ถ้าน้ำเหี่ยหลายนี่คือสมาธิบ่เที่ยง
เอาคนแล้วไวก่อนหรือน้ำเบิดก่อน
เอาคนแล้วไว ถ้าแล้วพร้อมกันเบิ่งน้ำ มา ดำ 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 ดำมาเป็นกรรมการเจ้ามา เจ้ามาเป็นกรรมการผู้นี้มานี่ อันนี้มา เจ้ามาเบิ่งแถวนี้ ไอ้ผู้นั้นมาเบิ่งแถวนี้ สองเบิ่งแถวนี้มานี่ เออ สองดำมา
พ่อครูพาเล่นน้ำบาดนี้
อ้าว นี่กรรมการให้บ่ผิดตามกติกา เอาประนมมือขึ้น เอาว่าก่อน พุทธัง
สามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
เล่นออกมาเลยบาดนี้ ออกมาเลย
ค่อยๆ ค่อยๆ
สมาธิ
ไปเลยบัดผู้ต่อมา มาเลยบัดนี้
ต่อไปบอก
เอามาโลดแล้ว เปล่าเลย บ่ได้แล้ว
มาแม่ไม่ใหญ่นี่มาก่อน
แต่ละคน แต่ละคน เอา ลองเบิ่งไผสิแล้วก่อนกัน มาเลยครับ เอา ไผสิแล้วก่อนกัน
เอาเลย เอา ก็พอ 60 ที่เอา
บอกกันที่เอากันนี่
ยามเทละเร่ง ยามเทเร่ง ยามเท
เอาตั้งอยู่ไป ใส่มาสิได้เท
<laughs>
อย่าจับขวดติล่ะ อย่าจับขวด กติกา
ผิดกติกา ผิดกติกา
กติกาแล้ว
เออ ผิดกติกาแล้ว ไปแล้วก่อนหมู่ กรรมการตัดสินเอาน้ำวัดใส่กันเด้อ
ส่ำกัน
ทีมไหนหน่อยกว่าหมู่ ผู้เหลือหลาย หลายกว่าหมู่ชนะ
ทีม 50 ชนะ
ทีม 50 ชนะบ่
ทีม 50 บ่ชนะดอก คนจับ
คนจับขวด
ทีม 60 ชนะครับ ทีมนั่นจะมาเอา 60 กับ 70 นี่มา ลุกขึ้นมาครับ ทีมมันหันละ
ทีม 60 หรือ 70
ไปแน่ ทีมหนึ่งหัน ยายเขียวมาแม่เจ้าหัวหน้าหมู่มา หมู่มาทีมเจ้า
ทีม 60 70 ไป ไปเหอะ 70
ทีมพวกอยู่นี่ นี่มาแม่ ทีมเจ้า
ให้อยู่ไสน่ะ
อยู่หลังคุณ
นั่งบัด
ไป ไป ไป
เฮ็ดทีมใหม่บัด เฮ็ดทีมใหม่พี่น้อง
สิ่งเลวร้ายคือข้ามกิเลส เอาข้ามเมืองบัด ใกล้ที่ นี่คือ นี่คือนะ นี่คือต่างๆ อริยสงฆ์ ลองข้ามเบิ่ง ข้ามมาเบิ่งบัด เอาแขนข้ามมาเบิ่ง เอาเข้าไปใกล้ที่ อย่าไปใกล้ ใกล้ๆ โลด ใกล้ๆ โลด ข้ามง่าย ธรรมะอย่าไปเฮ็ดยาก
ให้เพิ่นเฮ็ดออกกำลังกายขา
บ่ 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 วิธีศึกษาธรรมะนี่ อย่าให้มันยาก ให้มันง่ายของ หลายคนไปเรียนธรรมะเรียนให้มันยาก เลยข้ามฝั่งบ่ได้ เจ้าจะต้องข้ามฝั่งเอาเลย เฮ็ดง่ายบ่ครับ ข้ามเบิ่ง ลองหลับตาเบิ่ง ข้ามเบิ่ง ลองหลับตาข้ามเบิ่งบัด ลองหลับตาข้ามเบิ่งบัด
ข้าวเมือ เมษาอยากกินข้าวซะก่อนนี่
อ้าว หลับตาเนาะ หลับตาเองนี่บ่คัก เอามัดตาเนี่ยบัด ติ้ว ติ้วมัดตาเนี่ย นั่งมัดตาดิเลย มัดตาลงไป เออ มือตาลงดู จับเอาเลย เอาไผจับไปก่อนเด้อบัดเด้อ เอาบัดลองเอาไปใกล้ เออ บ่แล้วไผจับไปก่อน นี่มีการแข่งขันด้วยบัด
เอาทอขันอย่าสิไปชอบไปสนับกับไพ่
เออ เอาขามาเวิร์ก
สนับสิไปแข่งขัน สิไปจับไป
บอกกันเด้อ
เอา
บอกกันเด้อ บอกกันเด้อ เอาขามา นี่ เอาหนึ่ง เดี๋ยวจะนับให้บัด นับให้
ว่าได้เห็นแล้ว
เอา เอาไป หนึ่ง สอง สาม เออ ได้การ เอาบาตรพ่อ เอาไว้ก่อนบาด มัดตาบาด เอามัดให้กู นั่นก็มัดไอ้หยังไงนี่ มัดบ่เห็นหุงเด้
ทีหลังเด็ดอ่ะ
ผู้ที่หลังจะพาเว้าถึงผู้ที่หลัง เอาการปฏิบัติธรรมอย่าไปพวกเบิ่งหมู่ ให้เอาเจ้าของให้ได้ซะก่อน เอาเจ้าของก่อน การปฏิบัติธรรมอย่าไปหมวกเบิ่งหมู่ ให้เบิ่งเจ้าของซะก่อน
เอาเบิ่งแน่ ไม่ถือกัน เหยียบในโลก
เห็นหุงอยู่แหงน่ะ ได้บ่ จับมา พวกหมู่ซอยจับมา ถามได้หมอว่าซั่น เอาตามมันจะพูดยังไง ถามได้บ่
ต่อมาหยังไง
นี่
ผิดแล้ว ผิดแล้ว
ต่อมาหยัง
เอาไหม เอาไหม เอาไป ไป เอาไปก่อน เอาไป ไป ถอยไปก่อน
นับแม่แม่ล่ะ
เอาตีนค้ำซะก่อนนะนะ บ่ต้องเอาตีนค้ำนะ
เอา
ถอยมาอีก
บอกว่าอย่าบ่ต้องปล่อย พามา ดูพามาเลย บอกกระต่ายใส่เห็นบอกกระต่าย บอกเลย หนึ่ง สอง สาม บอก บอกมากันนะ มาบอกเลย
แม่ขอมาอีกล่ะ
ตามให้ผิดเลย บอก
ขยับไปนะเตี๋ยว ขอมาอีกล่ะ
หน้าไป เอาบอกกันที่ไหนมาถึง เอาบอก บอกกันน่ะนี่ ตามมาซอยกันนะ
โอ้ย เหยียบ บ่ได้แล้ว เหยียบ บ่ได้แล้ว
บอกเว้ย กูตายนี่กับพามาบอก กูตายนี่ก็บอกเว้ย เออ
เอาใหม่บอก
เอาใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาตีดีๆ แข็งก็ต้องเฮ็ด แข็งไว้ซะก่อน แข็ง เอาแต่ละคนบาด เอาแต่ละคน เอาแต่ละคนบาด เอา ห้ามบ่เหยียบเด้อ เอาก้าวอีกเด้อ
คนตาบอดเนาะ
บ่เห็นมันจะปาก จะปาก แล้วเราก็จะพา จะพา สอนแล้วมาสอนมึงจับ จับมึงให้บอก เอาบอก บอกตอนนี้อะไร บอก บอกตอน ก็บอกที่ยกขาให้ก็บอกกันด้วย
ก้าวขา บอกก้าวอีก ก้าวอีก ก้าวยาวกว่านี้
เออ ก้าวยาว เออ แต่ตาใส่ก็บอกอีก กระยางมา
ประมาณนี้ ประมาณนี้
เอากระยางเลย มาที่ละ มา มา
โอ้ย อย่าเอาไว้กว้างนะเด้อ มันสิลง
เอาไว้ใกล้เจ้าจ้ะ เอาบอกเพื่อ
เดี๋ยวจะขึ้นที่ไหนจะยับ
เอาคาม เอาคามก็บอกเพื่อ คาม
หนึ่ง สอง สาม คาม
เอา เจ้าจะเอาไว้เดี๋ยวพอแล้ว เอาบาด เอาจริงบาด เอาจริงแล้ว
เอาจริงได้บาด
เอาจริง
บ่แล้ว บ่แล้ว
บ่แล้ว ให้มัดตาดีๆ มัดตาดี เอา อย่าว่าเฮ็ดทางนี้ เอาทางเดียวก่อน เจ้าจื่อได้บ่ เจ้าจื่อได้บ่ ไม้อยู่ไส จื่อได้บ่ จื่อได้บ่ ไม้อยู่ไส
อย่าไปค้ำดิ ห้ามค้ำ
เอาอย่าปาก เจ้าจื่อได้อยู่แม่นบ่
บ่
เอาเดี๋ยวไปเอาให้เบิ่งก่อนเด้อ อย่าพลาดเด้อ อย่าพลาด เอา เปิดตาลงก่อน เปิดแล้วลงเบิ่งก่อน แล้วเบิ่งมือตาก่อน ดึงลงมา เห็นแล้วบ่บาดนี้ เห็นคักบ่ เอาปิดไว้ดีบาดนี้ ปิดแล้วบ่ ปิดดีๆ ปิดดีก่อน เออ
ตามไปเก้า
เอา พุทโธเมนะ
วินาโถ ธัมโมวินาโถ สังโฆ
เอาหา เอาหาเลย หากระตาเจ้าบ้านนี่ สาม
โอ้ย จักอยู่ไส โอ้ย กระตา
เอา เอา เปิดแล้ว เปิดแล้ว
ใส่ละกระตาเจ้านั่น
เอา นี่แหละคือกันกับธรรมะนี่แหละ ถ้าเฮาบ่รู้จักธรรมะ เฮาไปปานใดเฮาก็บ่ได้เด้ เฮาต้องรู้จักมันว่าธรรมะมันอยู่ไสนะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่รู้ธรรมะนี่ก็ทำเฮาปิดตาไว้
เปลี่ยน
เฮาต้องรู้จักซะก่อนเด้
เฮาว่าสิหา
เทียน เทียนคือหยัง เฮาต้องรู้จักซะก่อน
เปลี่ยนเนาะล่ะ บ่มีเวลา
ถ้าซั่นเฮาก็บ่จักเด้
บ่เปลี่ยน
คือว่าหั่นนี่บ่ ปิดตาไว้ก็บ่ฮู้หยังเลย ซ้าวหาไปทุกที่เลยนะครับ อันนี้คือเรื่องของธรรมะครับ เพราะฉะนั้นเกมมื้อต่อไปก็สิเอาเกมแต่ธรรมะนี่มาเล่น ต่อไปฉลองบ่บาด หรือสิกินข้าวโลด ฉลองอยู่บ่ หรือกินข้าวโลด ฉลองมื้อเนี่ยบ่
กินข้าวโลด ให้เพิ่นกินข้าวโลด
ไป มื้อนี้มัน 4 โมงเด้
พอนี่ว่า 4 โมงพอดี
4 โมง ฉลองแค่นี้บัดนี้
เพิ่นอยากอันนี้แล้ว
ฉลอง ฉลองเพลงหนึ่งซะก่อนติ
เออ ฉลองกับพ่อ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย
เอาฉลอง เอากาแฟใส่กินข้าว
เออ